ดี62ช้าง60เดี๋ยว ตังค์พอเหลือ16 บาท
มาไหน
วันไหนไปดูยัง
โอ้บ่ต้องห่วงเลยเบิ้งเป่าเบิดคืน
ตู้แน่นอนวะคนคนนี้
นี่จะป่าใส่เงี้ยใส่เงี้ยใส่งาม
แม่นดอก อันนี้ทีมงานนี่สายบันเทิงป่าแตก อันนี้ทีมงานอะไรนี่ ทีมงานลูกปลาซิ่งโอ้ยเสียย่า
ทีมงานลูกปลาซิว
<laughs> เสียย่า สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ข้างหน้าเลยนะมา
อีกจะประมาณจะปีขึ้น
เดี๋ยวใจเดียวกันเหยียบ
กุ้งดีกว่า
ตรงไหนปลาซิวลอยเยอะ
แล้วลอกกุ้งฝอย เออผมเล่นกุ้งดีกว่า
อาดเลย
คนเดียวคนเดียวมาถึงเลยปืน ไอ้ยิงได้103เอารางวัลนะ103นะ
สองรางวัล
สองรางวัล รางวัลแรก300รางวัลที่สอง200จับเสียบเอาก็ได้ครับ ใครยิงได้สามก็คือฮาเลยเดี๋ยววิ่งไปหาเอง
มันล็อกได้ไง
ไม่ได้ไม่ได้ต้องคือฮาขึ้นจากบ่อเลย
มีลูกดอกติดไปด้วยปะเนี่ย
มันอยู่ในน้ำนะ
เมื่อเช้านี่ก็ขาดคามือเลย
เครื่องอีกรอบหนึ่ง พร้อมยังอ่ะ
ครับ โอ้ย ขออนุญาตลงไลน์เข้าไปยิงดาวก่อน
จัดหน่อยดิลอกกระปุกอะ ลอกกระปุกจัดหน่อยดิ เฮ้ย ล็อกหลบ ปลาไซโค้ง
หัวใจวายพอดี
ยิงเข้าขมับไปเลย
โอ้ยิงเข้าหัว เอ้ายิงไง
ไม่ไหว
ขาวนู่นเหรอ โอ้โหสองตัวเลยหนูไม่น่ะ โอ้โห
คือ
หัวเหลือก็พร้อมแล้ว
โอ้ย โคตรเหนื่อย โอ้
กูฟังนี่หรอครับพี่ มาเร็ว โอ้โหนี่กูฟังนี้
อ้าวแล้วไม่กินอ่ะ ไปซื้อกินกิน